นี่เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าอย่างอธิบายไม่ได้ เพราะความยากจนและการเลือกที่ไม่ดี ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความยากลำบาก เธอชื่อเทส ครอบครัวที่ยากจนอันน่าสังเวช พ่อแม่ให้กำเนิดลูก5คนติดต่อกัน เมื่อเห็นว่าครอบครัวกำลังจะไม่มีอะไรเหลือกินแล้ว พ่อขี้เมาตัดสินใจ ให้เทสลี้ภัยกับญาติห่างๆ แม้ว่าเทสจะไม่ต้องการก็ตาม สู่สภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย แต่เธอยังคงสวมชุดที่ดีที่สุดของเธอ และนั่งบนรถม้า ไปเยี่ยมญาติที่อยู่ห่างออกไป100 ไมล์ เมื่อเทสยังไม่เข้าประตูบ้านญาติของเธอ เธอรู้สึกทึ่งกับความยิ่งใหญ่ของคฤหาสน์แห่งนี้ จู่ๆเธอก็อยากจะยอมแพ้ ขณะที่เธอกำลังแยกย้ายกลับบ้าน ผู้ชายมีสไตล์ เดินจากสวนดอกไม้มาใกล้ๆ หลังจากที่เทสแสดงความตั้งใจที่จะมารับญาติ ชายคนนั้นดูมีความสุขมาก เขาบอกว่าเขาเป็นลูกชายของเจ้าของคฤหาสน์ ลูกพี่ลูกน้องของเทสด้วย ลูกพี่ลูกน้องต้อนรับเทสอย่างกระตือรือร้น และชวนเธอไปดินเนอร์สุดหรู แต่ดวงตาของลูกพี่ลูกน้องของเขามองไปที่เทส ค่อนข้างไม่มีเจตนาดี เร็วๆนี้ยังไม่เห็นเจ้าของคฤหาสน์เลย เทสกลับบ้านแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาได้รับจดหมายจากเจ้าของค